กางเต็นท์ครั้งแรก ออฟโรดครั้งแรกเป็นยังไง ไปดู
ไหนครั้งแรกนี่ครั้งสุดท้ายครับ
ครับก็วันนี้ครับเรามีภารกิจนะครับ ไปส่งลูกค้านะครับ ก็คือไปนอกสถานที่เราไม่ได้อยู่ที่ร้านนะครับ ก็ เป็นออฟโรดครั้งแรกครับของพี่เขาเลยนะครับ แล้วก็พาลูกตัวเล็กเนี่ยไปด้วยสี่คนเลยครับผมโอ้โหเยอะมากนะครับ แล้วก็ ไปกางเต็นท์ครั้งแรกออฟโรดครั้งแรกนะครับ ไม่เคยขับออฟโรดเลยนะครับ แล้วก็ไม่เคยกางเต็นท์เลยนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูครับว่าเป็นยังไงครับ แล้วก็ที่นี่ครับเป็นสถานที่ที่รายล้อมไปด้วยนะครับภูเขานะครับ แล้วก็วิวเนี่ยสวยนะครับ ก็คือเทียบกับระยะร้อยกว่าโลเนี่ยผมว่าคือดีอ่ะแบบว่าอยากได้ feeling อยากได้บรรยากาศนะครับกลิ่นอายของภูเขานะครับที่นี่นี่เหมาะมากนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงไปรับชมกันต่อครับผม ครับตอนนี้เรามาถึงทางขึ้นแล้วนะครับ ก็ มีจังหวะใช้ ระบบของรถกันบ้างนะครับ มาให้ Stormtrak เนี่ย test ระบบด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว ไปดูเส้นทางกันนะครับ ทางขึ้น มาครับ ตอนนี้ก็เรามาถึงที่บางกะม่าครับ ไม่ต้องกลัวเหงาครับ ที่นี่มีเซ็นทรัลด้วยนะครับผม อ่า ตอนนี้นะครับ เราก็เดินทางนะครับ ถึงลานกางเต็นท์ข้างบนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มกางเต็นท์นะครับ แล้วเดี๋ยวมานั่งพูดคุยกันครับผม ตอนนี้ก็สมาชิกเราเริ่มทยอยมาเพิ่มแล้วนะครับ แล้วก็ ลูกค้าเราเนี่ยก็ ขึ้นจากเส้นทางออฟโรดมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคืนนี้เราจะมานั่งคุยกันนะครับ ว่า รู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ กับออฟโรดครั้งแรกนะครับผม ครับตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มลับฟ้าแล้วนะครับ แคมป์เรานี่ก็ เริ่ม แสง warm ขึ้นมากันนะครับ แต่ละบ้านก็ จุดไฟนะครับ จุดตะเกียงนะครับขึ้นมานะครับ ให้ดูอบอุ่นนะครับ แล้วก็ระหว่างนี้ก็รังสรรค์เมนูนะครับ กับข้าวขึ้นมานะครับ แต่ละบ้านแล้วก็มานั่งแชร์กันนะครับ ตอนนี้อากาศก็สบายๆ ชิลๆนะครับ ยี่สิบกว่าองศานะครับ ก็ ยุงไม่ค่อยมีด้วยนะครับ ที่นี่ อากาศดีมาก ก็ใกล้กรุงเทพด้วยนะครับ ที่นี่ อ่านี่เราก็มา เช็คข้าวกันซะหน่อยนะครับ พ่อครัวเรา จะได้กินกัน ทั้งกลุ่มเลยนะครับ ครับ นี่บ้านลูกค้าเราครับ จัดต้มยำเลยครับ แล้วก็ไข่เจียวนะครับ นี่ครับ พี่สาวเตรียมให้น้องๆนะครับ ทั้งสามคนนะครับ ลงมือเองเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวไปรีแลกซ์กันต่อนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่ที่ไหนวะเฮียพูดไม่ถูกแล้ว นี่นี่หัวร้อนหน่อยนี่นี่มาจากไหนครับมาจากไหน มาจากไหนนี่ดูหน้าด้วยมีเขาด้วยครับผม
ใกล้ใกล้ใกล้ขับแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ชั่วโมง
ว่ามันพูดอย่างนี้ไง
มันลงมาจาก ก่อนนี้ไม่มีเต็นท์ไง
ใช่หัวมันวิ่งด้วยโอ้ ขวางขวางขวาง
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ไม่ค่อยหนัก
อาจจะถึงหัวเข่าอ่ะไม่ไม่เท่าไหร่หรอก ถึงหัวเข่าอ่ะ
พี่แบงค์ กางเต็นท์ครั้งแรกออฟโรดครั้งแรกเป็นยังไงไปดูกัน
ครั้งแรกครับผม ออฟโรดครั้งแรกเป็นยังไงนี่ครับผมดูนี่เลยตูมนี่ตูมนี่นี่
หมดแล้วทิชชู่หมดแล้ว
ไฟนี่เปียกฝนได้ไหมแบงค์
ไม่น่าถามตอนนั้นน้อยดีนะ
รอรอ
ไอ้มันเต็มแล้วอันนี้ก็ อันนี้ก็ปิดกระเป๋า
ไอ้ที่ที่เอาใหม่เลยเนี่ยเอาตรงเอาตรงนี้ ไฟไฟนี่เปียกฝนได้ไหมครับ
กางเต็นท์ครั้งแรกครับพี่ ออฟรถออฟรถครั้งแรก
ไม่ไม่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะตอบให้นี่ในครั้งแรกนี่ครั้งสุดท้ายครับ
แรกของฝนเลย
แต่ไม่น่าฝนพัดลมนี่กันฝนไหม
ไม่เหลือ
พูดเท่าไหร่ครับเนี่ยโพเท่าไหร่ดูเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันละยี่สิบ สี่อันร้อย
อันละยี่สิบแต่สี่อันร้อย ถ้างั้นถ้างั้นถ้างั้นเอาสี่อันดีกว่าสี่อันคุ้มกว่า
เปียกเปียกไหมครับ
เปียกไหมเนาะ
เปียกไหมครับเนี่ย
เฮ้ยไม่ค่อยเปียกพี่หลังมือเนี่ยหุงข้าวได้เลย
เก้าอี้ดีครับกันน้ำได้
กันน้ำออก
นี่เปิดใหม่หมดเลยด้วยวันนี้
เมื่อวานซืน
ฮะ
ได้มาเมื่อวานซืน
เมื่อวานเลย
เมื่อวาน
เลยพี่เพิ่ง ไม่นี่เพิ่งเมื่อวานหมดเลยนะรถพี่เขาเพิ่งไปเอาเมื่อวาน ของก็ซื้อเมื่อวาน
แล้วก็มาเลย
แล้วก็มีบางอันซื้อวันนี้ด้วย
เจอเจิมของใหม่
เมื่อเช้า
เมื่อเช้าซื้อทันอ๋อมาเปล่า
แก๊ป
อ่าผมสั่งเมื่อคืน
นี่ฝนถล่มเลยเพราะพี่เขาฉลองของใหม่ยกเซ็ตป่ะเนี่ย
เออว่ะ
เขาเลยต้อนรับเลยอ่ะ
ทำงานแล้วเหรอตัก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 เหรอ
ทำแล้วก็พี่รื้อออกมาทำเองทำทำทำแล้วมันก็
ได้แสบตาลูก
มันหมุนด้วยมันหมุนตึกนึง มันหมุนตึกนึงน่ะมันถึงหย่อนไป หมุนแล้วก็มันก็ไม่ทำงาน
ครับตอนนี้เราก็เริ่มทยอยลงกันนะครับเดี๋ยวไปดูร้านกาแฟกันหน่อยนะครับในหุบเขานะครับเป็น สไตล์เนี่ยชาวบ้านเลยนะครับทำจากท่อนซุงนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ระหว่างเส้นทางนะครับของบางกะมาครับ เป็นส่วนหนึ่งของระหว่างเส้นทางนะครับ ก็ มีฝนตกบ้างลื่นบ้างครับ นิดหน่อยนะครับ ผมรถโฟร์วิวสามารถมาได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ครับและนี่ก็เป็นระหว่างเส้นทางนะครับ บ้านของชาวบ้านของ บางกะมาที่นี่นะครับ ก็ยังทำด้วยไม้กันอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ร้านกาแฟครับกลางป่าโหดูบรรยากาศดูต้นไม้ครับใหญ่มาก อ่าก็ เป็นจุดท่องเที่ยวในบางกะมาครับเป็นจุดใหม่สักพักหนึ่งไม่นานมากนะครับ ก็ ร่มรื่นนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีแดดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาดูข้างในครับ ดูรอบๆครับโอ้โหวิว สวยมาก นี่ครับกาแฟ นี่ครับอ่าอาราบิก้านะครับโรบัสต้า นี่ สวยเลยนะครับ
มีโบป่ะพี่
นี่ดูข้างในโอ้โหไม้
เครื่องเดิม
สวยเลยครับ ข้างในนี่
เดิมมากเลย
โอ้โหเนี่ยครับนี่ดูความใหญ่ ใหญ่นะครับนี่ สวยมาก ก็ เดี๋ยวเราพาดูข้างในนะครับ ว่าข้างในเขาทำอะไรกันบ้างครับ เจ๊หมีทำอะไรครับเนี่ย กำลัง อ๋อมันมีได้ควบความเข้มแน่เลยอะ เราไม่ได้ขายกาแฟค่ะด้วยอะ
ใช่มีชาดอกกาแฟ
อ๋อนี่เป็นกาแฟดิบเป็นเมนู อืม นี่ที่เขากำลังจะ drip อยู่ใช่ไหมกำลังทำให้ drip นะ อ่ากำลังทำให้ drip นี่ดูตะเกียง ตะเกียงใช้ไม่ได้ครับเป็นกาแฟ บรรยากาศ บ้านๆครับชิล ชาดอกกาแฟอ๋อ
ชอบตรงเต็นท์นั่นทีแรก แต่อย่างนี้ไม่ไหวก่อนนี้มีแต่อย่างนี้
ร้อนครับไม่ใช่
เปิง
เหมือนพี่เอใช่ไหม
เออเปิงไปนี่
สวน
ร้อนจริง เออมันก็ มันมันยังไงนะ กินแบบ ยังนี้ไปไม่ถูกพี่ก๊อฟ นี่ไอ้โธ่เป็นไง
พรุ่งนี้เช้าเก็บตะปู กลับมา
มันกลิ่นแบบ
เนี่ยถ้าเหนื่อยจัดร้อน
เจอลูกค้าในป่าครับ ลูกค้าอยู่สามพรานครับ
ติดไปเป็นปีแล้วพี่นะ
อุ้ยน่าจะปีกว่าได้นะ
ปีกว่า
ก็เจอกันผมว่ารถรถคุ้นๆหน่อย เจอไปเจอหลายที่อยู่
จำจำพี่คุณคุณพี่อยู่แหละ
ผมไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ แฟนแฟนพี่ผมเปิดกระจกพอดีแล้วก็ น่าคุ้นคุ้น คุ้นคุ้นๆแต่จำไม่ได้ ทาโคม่า ทาโคม่าเนี่ยกระทะทาโคม่า
เห็นมันแปลกๆดีก็เลย
แล้วก็มาจัดหน้าเดฟหน่อย นี่มันสองสองสามห้าแปดห้านะ
สีเดิมๆนี่แม่งนะดูความเดิม
เดิมมันก็จะแบบเนียนๆฉ่ำๆแบบเงาๆอ่ะนะลักเกอร์นะ ยุคปีด้วยยุคเดียวกับแปดสิบอ่ะมันก็จะแบบ
ยุคยุคเดียวกัน
ติดฟิล์มใหม่ด้วยนะสีแบบสีเขียวหน่อยอย่างเงี้ย เนียนๆสีเดิม
เดิมอะ
เมื่อคืนนอนสบายเลยพี่ ครั้งแรกจริงเหรอเนี่ยพี่ซื้อไปนานแล้วนะ นี่นี่นี่
ขวามือนะใช่ปะ
น่ารักเลยอ่ะ ครับก็สำหรับทริปนี้นะครับก็ สนุกเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้มาพบกันใหม่นะครับในทริปหน้านะครับขอบคุณมากครับ